ทุกคนรู้กันหรือเปล่าคะว่าสัตว์ชนิดนี้คืออะไร วันนี้เรามาทำความรู้จักกับน้องๆกันค่ะ
แพะจัดอยู่ในอาณาจักรสัตว์ค่ะ ไฟลัมคอร์ดาตา คลาสเมมเรีย ออเดอร์เอทิโดเอทิลา แฟมิลี่โอวิดี จีนัสคาบรา สปีชีส์ C. aegagrus และซับสปีชีส์ C. ahersis ค่ะ
นี่คือแพะที่พ่อกีตาร์เลี้ยงไว้นะคะ ซึ่งเพิ่งเกิดลูกไปไม่นานนี้เอง อยู่ในช่วงของการให้นมอยู่พอดีเลยค่ะ
แพะที่ว่าเราเห็นกันอยู่ทั่วไปนะคะ เป็นแพะชนิดย่อยของแพะที่ถูกทำให้เชื่อง จากแพะในป่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยุโรปตะวันออกค่ะ ซึ่งอยู่ในตระกูลคาบรา ใกล้ชิดกับแกะนั่นเองค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามีแพะกว่า 300 ชนิดเลย และแพะพื้นเมืองในประเทศไทยนะคะ ก็มีอยู่หลายชนิดเช่นเดียวกันค่ะ เช่น แพะจังหวัดตาก จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นแพะที่มาจากประเทศอินเดียหรือประเทศปากีสถานนะคะ จะมีรูปร่างที่สูงและใหญ่กว่าแพะทางภาคใต้นั่นเองค่ะสำหรับสัตว์แปลกชนิดต่อไปจะเป็นสัตว์อะไร รอติดตามชมกันนะคะ